สวัสดีครับ เรามาเตรียมตัวเสริมความปังต้อนรับปีขาลกับกิจกรรมเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขาลครับ เพียงแต่ทุกคนออกเดินทางไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เพื่อแก้ชงเสริมดวงที่ใดก็ได้ตามที่ผมได้แนะนำไปบนเว็บไซต์นะครับ และ อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอที่สวยๆของคุณนะครับ เพื่อโพสต์ลงบนโซเชียลของคุณเอง ในช่องทางใดก็ได้ และใส่แฮชแท็ก เที่ยวแก้ชงแฮชแท็กเที่ยวเสริมมงคลปีขาลแฮชแท็กเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขาลเพียงเท่านี้ คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับแพ็กเกจเส้นทางเที่ยวแก้ชง เสริมมงคลปีขาลกับผมธนากร ตันอาวัชนการครับลุ้นรับยันต์ไท้ส่วยเพื่อให้ทุกคนได้เที่ยวแก้ชงเสริมดวง ให้ปีขานนี้เป็นปีทองสุดปังไปเลยนะครับ เรามาตามดูเส้นทางท่องเที่ยวแก้ชง เสริมดวงของคุณไปตามรอยเพื่อร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า เมษายนเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงเฮงฮ่อฮ่อฮ่อ